อมาใส่หน้าจอกเลยเห็นหย่ำรถ่น้องพ่อแม่ไม่ละอาจจะหย่ำคนอะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เข้าแดงน้ำกันแดงไวายคอยลาบมึงจะอู่อะน้ำกิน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 โอ้ยเขาโดนหอนพี่น้องกันต่อตรวจ หอนหอนสดๆสบายดีสบายดีพี่น้องมามากินข่าวน้ำกันโน่เสแฉกก่อยหมูปลาหมูนะกจะกินออมไว้คือเก่าแสแคือเก่ากินก่อยหมูคือเก่าเด็ดเนี่ยจะเทกินนะพี่น้องอู้ข้าวก็หอนพดหอนพดหอนพดข้าวก็ะหอนแกงก็ะหอนผ่แม่พี่น้อง ขอขอนเกลกระเพ็ดมามาเอฟซีทุกคู่ทุกคนมากินข้าวน้ำปานลง,ลงน้ำลุกน้ำดานก็ว่าได้รุณโอเวอโสเ้วยนเนาะน,นั่งเบิงบ้งตลาดแต่ขาดก็นั่งเบิ้งลุกเบิ้งลานตายคิดไมเบิง้งอืมดับอืมอืมเผื่อ เจียแ oh, ค่เมื่อไหนี่มีก็ได้กินข้าวนล่ก็มีเกียโอ้พังเสงสดมีพ่อแม่พี่น้องเสียเ่บไหอันเถอะก่อน อโอ้ยเป็นไอพ่อแม่เป็นโรคอง f อีก,งกินยายังกระบุทึกมิตรยาซื้อมาเนี่ยกองขยะนีติเปิดเป็นโดดยาติอืมเป็นก็นั่นเศร้าขนาดได้ขนอยเนี่ยเคยฉุบยาดิ กินแกงกับคุ่ณนข้าเย็นกินไป่นอ้องมาตัวๆเลยฮอนกอดอนกับยายมมนเย็นเหมือนก็ <c oughs> น <Okay. S 2> นอกอากาศดีเยอะมเองไปเนาะพอคอมมันื่นครับ หอม,อม,มกินยำอะไชยมาแต่ทิศเหนือยที่มาเป็นทิศเน,นาะเรก็กได้กินได้ตอนนันน่้มีอมันของตัวเองชือ่อเขามันหนึ่งซองสามดอน 嗯，来，来蘑菇，你看，我在。 ผมไปเสีย <c ười> ขอโคไก่เนาะแค่บหนแค่ไม่รู้เท่าแเบิรบ่ได้ไก่งวงขนบูมีแต่ไ่กูอันนนะ Kau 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 ทมไน,นะจะกินไน่ด้นะทำแดดหนามีงกินดอกอเลยนแดงบุดผักมีกินพ่อแม่เป็นนอก นำหนาวมาหรืออึดจังหน่อยไปซื้อเขามิตาลีแล้วไ <c oughs> ปซื้ออยู่ตลาด่านะ moment, นะ่ะจะยอมเธ่ในม้งแน่น่ทำอย่างคนทุ่ <c oughs> <c oughs>

พักกับว่าณบกับ9เที่เบิดหลังเลยก็หลังมันเป็นแบบนี้นะหอยู่น้ำเขามันกระโดดเนี่ยได้เขามาแล้เวเขาเชื่อมอะไรใช่ปะดัน่นขมางเอ๊ะเม็ดเข้าไปชื่ออย่าง แถวมาหนึ่งดแล้วผมสื่อปรมาหนี้สองอัน,นีนชามดอนคนนั้น อากาศดีเลยพ่อแม่พี่น้องมันเนี่แดดแจ่มบนหนาวเด <c oughs> ยน้ำแรงมาล้วงหัวเห็ดน้ำหัวน้ำสวนปลูกพักปลูกหญ้ามันยาปลูก,กนี่เต็มบดแหละไม่เห็นทีดิบเนี่ยน้อยเนี่ปลูกหลายปีนี่พ่อแม่พี่น้องไม่กินกับโบบดปลูกอะ มาคือมะเขือปลูกกับบุกินข้ากับบุแจ่มเคือ,คอย่อยอขอาขมอะเข้าบริษัทผู้เขามาขายเขาสเส่ผู้ย่นมันก็เกาะคงเข้าไปทรรมศาสตา กต้องใส่ผ้นผูดเพราะแม่เป็นน้องใส่เป้งนัวน้ำกิโลนึ่งบวงน้อยหนึ่งเนาะงามป่าน,น,นเยังเอ็มมือกอบเส้น้ำสอดอเข้มเลยเ <c oughs> ขาปรุงผู้ดีเลยเนาะ ในเรื่ของกินพ่อแม่เลยเนาะมีแต่ไก่หมูซีนงัวกุ้งกินดูหลายมันก็บ่อยากเอ้ยเบิ่งกิ่นกลักวาจะมวยก่อนแก้ข้าวก่อน กาตัวซื้อมามันกินนักเมาเลยก็มันแห้งมันวมากกินร้ายมาเอานั่นนึงาบวนกาแฟไม่ใช่อะอันนี้มันใส่จอนมันร้ายก่อนมบวนกาแฟนิดหน่อยมากิน คือนี่ลูกมงกินยา,าท่นนานหนึ่งสองโมงดมากิน <c> ต <oughs> ัวไหนกินตัวนี้เหรอไม่ถื่นอ่ะบางซีเมืองคำหนึ่งเ้นใจกอบกันเข้มเลยปน้ำซัดเนาะเข้มขน ซือกินแต่ข้าวเฮ็ดงานก่อ่าเอาดูเบื่อเลยก <laughs> ็อย๋ยวนี้นะซื้อมากินซะแต่หนักก็ไปซื้อบ้านหูมันบุแซ่แต่ข้าวเคยเฮ็ดโรงงานมะคุณนะเคยคินนวโอเคพี่น้องก <laughs> ินอิ่มหน่ยได้ในนั้น อยู่ดีมีแห้งไม่สกูสกคนพี่น้องอย่าดื่มกไดายก็ดร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจส่งให้มาในดนำให้ด้วยพี่นี่ปลงๆพี่น้อง